ค่ะพาท่านผู้ชมไปกันที่จังหวัดลำพูนค่ะ แม่บ้านมหาดไทยลำพูนนะคะ ก็ส่งเสริมที่ว่างสร้างอาหารค่ะ ตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนุนการปลูกผักสวนครัวนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะ นางปนัดดานวรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนนำสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันปลูกผักตามโครงการลำพูนโกกรีน ที่ว่างสร้างอาหารตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนุนปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อที่จะได้นำผลผลิตไปเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารตามครัวเรือน อย่างเช่นผักสลัดผักกาดผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักบุ้งผักชีและพริก ในบริเวณพื้นที่ด้านหน้าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ศาลากลางจังหวัดลำพูนค่ะ
แม่บ้าน ลำพูนได้มีการขับเคลื่อนนโยบาย ครอบครัวมหาดไทยห่วงใยสิ่งแวดล้อม เช่นการผลิตปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ การนำปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้นะครับมาใช้กับแปลงผักสวนครัวที่ปลูกตามที่ว่างริมรั้วและในกระถาง การใช้พื้นที่ว่างสร้างอาหารตามโครงการปลูกผัก การเลี้ยงไก่ไข่ การปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ตามโครงการลำพูนโกกรีน เพื่อเป็นต้นแบบให้แก่ผู้นำองค์กรในทุกระดับทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน ให้มีการขยายผลไปสู่ภาคประชาชนของจังหวัดลำพูน เพื่อจะได้ขับเคลื่อนแบบองค์รวมทั้งจังหวัดครับ เป็นต้นแบบที่ดีในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละครัวเรือน มีที่ว่างแค่ไหนทำแค่นั้นครับ
ค่ะ
แต่ว่าสามารถที่จะนำทุกอย่างที่ปลูกนั้นมารับประทานได้
ใช่ค่ะเป็น
แล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระ
ผักพืชผักปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ด้วยค่ะ
ใช่ ครับ ครับช่วงหน้ายังมี